สวัสดีท่านผู้ชมครับ กระผมนายสมบูรณ์ มะเขือสัง นักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามชมกับการตรวจร่างกาย การตรวจปอด ขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
เริ่มแรกเราทำการประเมินทางสรีระคือการวัดอุณหภูมิครับ จากนั้นเราทำการวัดชีพจรและการประเมินชีพจรนะครับ แล้วก็เราทำการวัดความดันโลหิตนะครับ เป็นการวัดแรงดันโลหิตส่วนปลายของร่างกาย ซึ่งจะสะท้อนการทำงานของหัวใจและหลอดเลือด โดยใช้เครื่องมือสฟิโมมาโนเมเตอร์และหูฟังก็คือสเตโตสโคปครับ โดยทั่วไปแล้วความดันโลหิตที่เหมาะสมของคนปกติจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ แปดสิบ มิลลิเมตรปรอทนะครับ โดยควรวัดความดันหลังจากนั่งพักอย่างน้อย สามสิบ นาที และ หนึ่ง ชั่วโมงหลังรับประทานอาหาร ดื่มกาแฟ สูบบุหรี่ หรือออกกำลังกาย แต่ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อ เก้าสิบ มิลลิเมตรปรอท และลดลงควรจะลดลงขณะพักหรือนอนหลับ ถ้าค่าเฉลี่ยเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อ เก้าสิบ มิลลิเมตรปรอท จากการวัดความดันอย่างน้อย สอง ครั้ง ถือว่าเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ จากนั้นนะครับเราทำการประเมินโดยให้ผู้ไข้เงยหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็วัดความผิดปกติของลำคอนะครับ ว่ามีความผิดปกติมีต่อมทอนซิลอักเสบไหม มีการบวมแดงร้อนของลำคอไหมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการวัดขนาดของปอดนะครับ โดยให้ผู้ไข้นะครับหายใจเข้า สาม ครั้งนะครับ เพื่อวัดความผิดปกติของปอดทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ให้ผู้ไข้กลับหลังหันนะครับ แล้วก็วัดปอดด้านหลังนะครับ โดยทำเป็นปีกผีเสื้อตั้งแต่ช่วง สแคปูล่านะครับ ให้หายใจเข้าลึกๆ สาม ครั้งนะครับ เพื่อทำการวัดความผิดปกติของปอดทั้งสองข้างนะครับ ให้ผู้ไข้หายใจเข้านะครับ จากนั้นนะครับเราก็วัดขนาดของปอดโดยวัดตั้งแต่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ทำมือค้างไว้ แล้วก็มาเทียบกับข้างหน้าของผู้ไข้นะครับ ว่ามีความสมมาตรกันไหม มีความเท่ากันกันไหมนะครับ ของปอดทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการคลำนะครับ โดยให้ผู้ไข้นะครับพูด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วัดลงมาตำแหน่งเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงไหปลาร้าลงมานะครับ แล้วก็ช่วงเอวนะครับ แล้วก็พูด หนึ่ง สอง สาม เรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็วัดข้างหลังนะครับ ทำเหมือนกัน นายผู้ไข้พูด หนึ่ง สอง สาม เพื่อ อ่า การสะท้อนของเสียงที่เท่ากันทั้งสองข้างหรือไม่นะครับ แล้วก็ตรวจดูความผิดปกติว่าเสียงทั้งสองข้าง การสั่นสะเทือนทั้งสองข้างนั้นมีความเท่ากันไหม จากนั้นนะครับเราก็ทำการเคาะนะครับ เคาะดูว่าเสียงของปอดนะครับ มีความทึบความโป่งเท่ากันไหมนะครับ ก็จะ อ่า เคาะตั้งแต่ช่วงไหปลาร้านะครับลงมา แล้วก็จะทำการเคาะลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามช่องว่างของแต่ละริบนะครับ ดูว่าความทึบของเสียงนะครับ มีความแตกต่างกันไหมนะครับ ตรวจดูนะครับ เสียงของปอดนะครับ แล้วก็ทำการเคาะนะครับ ตามแนวนมนะครับ อันนี้เป็นผู้หญิงนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะจับหน้าอกของเขาได้นะครับ แล้วก็ทำการวัดเคาะใต้ราวนมนะครับ แล้วก็ ทรวงอกทั้งสองข้างนะครับ ว่ามีความทึบเท่ากันไหมนะครับ แล้วก็ฟังดู เสียงที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับ
หันหลังหนึ่งสองสาม
จากนั้นนะครับเราก็ให้ผู้ไข้หันหลังนะครับ และก็ทำการเคาะเหมือนกันนะครับ เปรียบเทียบความผิดปกติของ ปอดนะครับ ทั้งสองข้างทางด้านหลังนะครับ แล้วก็เคาะเปรียบเทียบเสียงไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งสองข้างว่ามีเสียงทึบเท่ากันไหม ตรงไหนมีความโป่งมากน้อยกว่ากันนะครับ แล้วก็ไล่ลำดับมาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเคาะเปรียบเทียบกันของทรวงอกนะครับ ทั้งสองข้างทางด้านหลังนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นการฟังโดยใช้ stethoscope นะครับ ก่อนใช้ก็จะต้องเช็คดูก่อนว่ามีเสียงไหมนะครับ แล้วก็ทำการวอร์มก่อนนะครับ ก่อนที่จะสัมผัสกับผิวผู้ไข้ แล้วก็ทำการวัด ตรงบริเวณเหนือ ไหปลาร้านะครับ หรือกระดูกคลาวิเคิลนะครับ แล้วก็ทำการวัดโดยให้ผู้ไข้นะครับ หายใจเข้าลึกๆนะครับ แล้วก็ทำการฟังนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบทั้งสองข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ให้ผู้ไข้หายใจเข้าลึกๆนะครับ แล้วก็ฟังเสียงที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าลักษณะเสียงเป็นอย่างไรนะครับ มีความเท่ากันไหมของเสียงทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ใต้กระดูกคลาวิเคิลนะครับ ทั้งสองข้างในแนว กลางหน้าอก นะครับ ทั้งสองข้างโดยแบ่งสัดส่วน นะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือแนว หัวนมนะครับ หรือแนวเต้านมนะครับ แล้วก็ฟังเรื่อยๆนะครับ ขยับลงมา จากจุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม จุดสี่นะครับ สลับกันนะครับ แล้วก็ให้ผู้ไข้หายใจเข้าลึกๆ ฟังเสียงที่เกิดขึ้นนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่นะครับ สุดท้ายนะครับก็ค่อยๆขยับมาใต้ราวนมนะครับ หรือว่าใต้ฐานนมนะครับ ของผู้หญิง นะครับ แล้วก็ฟังทั้งสองข้างเปรียบเทียบลักษณะของเสียงที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ข้างๆทรวงอกนะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ฟังเสียงที่เกิดขึ้นว่ามีความผิดปกติ หรือไม่นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำการฟังเสียงข้างหน้าเสร็จ แล้วก็ให้ผู้ไข้หันหลังนะครับ แล้วก็ฟังเสียงปอดจากข้างหลังนะครับ โดยทำการวัดนะครับ ตำแหน่งจาก ตำแหน่งบน ยอดของปอดนะครับ หรือตำแหน่งสแคปูล่านะครับ แล้วก็วัดเปรียบเทียบกันทั้งสองข้างนะครับ แล้ว ในช่วงที่วัดนะครับ ก็ให้ผู้ไข้นะครับ หายใจเข้าลึกๆนะครับ เพื่อทำการฟังเสียงที่เกิดขึ้น แล้วก็เปรียบเทียบความแตกต่างของเสียงนะครับ แล้วก็ทำการวัดลงมาเรื่อยๆนะครับ สลับข้างกันจากตำแหน่งหนึ่งมาตำแหน่งสองนะครับ ในแนว สแคปูล่านะครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆตามตำแหน่งของปอดนะครับ จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ สลับกัน จุดสุดท้ายก็จะเป็น ใต้รักแร้หรือว่า ใต้ทรวงอกนะครับ เป็นอันว่าเสร็จพิธีการตรวจปอดนะครับ
สำหรับการดูคลิปที่ผ่านมานะครับ คงจะได้รับความรู้นะครับ และทักษะเรื่องการตรวจปอดเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย